เรียนท่านผู้ปกครองและก็สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ วิทยาลัยจึงมีความจำเป็น ที่จะต้อง ปฐมนิเทศด้วยการผ่านสื่อมีเดียต่างๆนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ปกครองเป็นอย่างสูงนะครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยนะครับ เพราะฉะนั้นจึงขออนุญาตท่านผู้ปกครองปฐมนิเทศนักเรียนใหม่ ผ่านวิดีโออันนี้นะครับ แล้วก็ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เนี่ย วิทยาลัยต้องขอขอบพระคุณ ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ที่มอบความไว้วางใจให้กับวิทยาลัยในการทำหน้าที่ดูแลบุตรหลานของท่านนะครับ วิทยาลัยก็ขอให้คำมั่นสัญญาว่าวิทยาลัยจะดูแล และก็จะส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนที่รักทุกคนในฐานะบุตรบุตรหลานของท่านเนี่ยก้าวสู่เป้าหมายในชีวิตที่ได้วางเอาไว้นะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ วิทยาลัยได้จัดเตรียมคณาจารย์ เตรียมเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆไว้ครบครันนะครับ เพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสนับสนุนส่งเสริมให้นักเรียนเกิดทักษะและประสบการณ์ที่ดีในการเรียนรู้ทางด้านอาชีวศึกษา ก่อนอื่นเลย วิทยาลัยขออนุญาตท่านผู้ปกครองนะครับในเรื่องของ การมาเรียนของนักเรียนนะครับ ซึ่งในปีการศึกษานี้เนี่ยวิทยาลัยได้ มีกระบวนการในการตรวจสอบการเข้าเรียนการเลิกเรียนของนักเรียนผ่าน การสแกนลายนิ้วมือนะครับ เพราะฉะนั้น จึงขออนุญาตนะครับขออนุญาตแจ้งรายละเอียดต่างๆ เพื่อให้ผู้ปกครองได้รับทราบนะครับ โดย เมื่อนักเรียนมาถึงวิทยาลัยแห่งนี้แล้วนะครับ อันดับแรกที่นักเรียนทุกคนจะต้องดำเนินการ ก็คือนักเรียนจะต้องมาสแกนลายนิ้วมือเข้าชั้นเรียนนะครับ โดยการสแกนลายนิ้วมือเข้าชั้นเรียนเนี่ยจะต้องสแกนไม่เกินเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ถ้านักเรียนมาเกินเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้ว นักเรียนก็ยังสามารถสแกนลายนิ้วมือได้ครับ แต่ว่า เป็นการเข้าเรียน ไม่ทันเวลาเรียนในคาบแรก เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องมีหน้าที่นะครับในการที่จะมาติดต่อกับฝ่ายสถิติของวิทยาลัย เพื่อขออนุญาตเข้าชั้นเรียนนะครับ เพื่อจะบันทึกลงในระบบบริหารจัดการของวิทยาลัยนะครับ โดยฝ่ายสถิติจะออกใบอนุญาตให้กับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ เพื่อที่จะเอาไปแสดงในขณะที่นักเรียนเข้าชั้นเรียนในคาบเรียนนั้นนะครับ ในวันนั้นหากนักเรียนมาเรียนสายเกินเวลานะครับเกินเวลาถึงเก้าโมงตรงนะครับหลังเก้าโมงตรงไปแล้วนักเรียนจะไม่มีสิทธิ์สแกนนิ้วนั่นหมายความว่านักเรียนจะขาดเรียนทั้งวันนะครับนักเรียนจะขาดเรียนทั้งวันในแง่ของสถิติ แต่ในแง่ของการเรียนเนี่ยนักเรียนยังสามารถเข้าไปนั่งในชั้นเรียนได้นะครับแต่ว่าวันนั้นวิทยาลัยขออนุญาตไม่เช็คเวลาเรียนให้กับนักเรียนนะครับเพื่อ ให้นักเรียนได้รู้จักหน้าที่นะครับฝึกปฏิบัติเพื่อให้เกิดความเคยชินนะครับ ว่า นักเรียนทุกคนมีหน้าที่ในเรื่องแรกของการมาเรียน การมาเรียนทุกเช้านะครับก่อนเข้าวิทยาลัย จะมีอาจารย์ ของวิทยาลัยทำหน้าที่ตรวจสอบในเรื่องของเครื่องแต่งกายในเรื่องของ อุปกรณ์การเรียนต่างๆนะครับแล้วก็มีการวัดอุณหภูมิมีการ ฉีดแอลกอฮอล์นะครับให้นักเรียนทำความสะอาด มือนะครับทำความสะอาดสิ่งต่างๆที่ได้ไปสัมผัส จากภายนอกมานะครับทั้งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิด การระบาดของโควิดนะครับในเรื่องนี้วิไล มีความตระหนักเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในชั้นเรียนในห้องปฏิบัติการหรือแม้กระทั่งเครื่องไม้เครื่องมือในการปฏิบัติการหรือในส่วนต่างๆบริเวณต่างๆของวิทยาลัยวิทยาลัยก็ได้ดำเนินการตามกระบวนการที่ทางภาครัฐกำหนดนะครับโดยมีการทำความสะอาดหลังเลิกเรียนก่อนเข้าเรียนหลังเลิกเรียนไปแล้วก็มีการทำความสะอาดทุกๆภาคส่วน ของวิทยาลัยนะครับ ก็ขอเรียนท่านผู้ปกครองให้รับทราบนะครับว่า ท่านผู้ปกครองโปรด มั่นใจได้ว่าวิทยาลัยจะดูแลทั้งเรื่องการเรียนทั้งเรื่องสุขภาพอนามัยของนักเรียนให้เป็นอย่างดีนะครับในการเรียนของนักเรียนที่รักทุกคนเนี่ยนะครับก็ จะเป็นการเรียนในเรื่องของการปฏิบัติงานซะเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะสาขาใดก็ตามนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย ในการเรียนอาชีวศึกษาเพื่อให้ประสบความสำเร็จนั้นเนี่ย นักเรียนจะต้องไม่ขาดเรียนนะครับเนื่องจากว่าในแต่ละวันเนี่ย จะเป็นการเรียนภาคปฏิบัติเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องลงมือทำมีการเก็บคะแนนอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งผลการเรียนทั้งหมดที่เรียนมาตลอดระยะเวลาหนึ่งภาคเรียนเนี่ยวิทยาลัยจะประกาศให้ทราบนะครับหลังจาก ได้ปิดภาคเรียนแล้วก็มีการเปิดภาคเรียนในวันแรกนะครับสำหรับภาคเรียนที่หนึ่ง ส่วนภาคเรียนที่สองนั้นเนี่ยท่านผู้ปกครองจะได้รับทราบผลการเรียนไปพร้อมๆกับนักเรียนในวันมอบตัวเพื่อขึ้นชั้นเรียนใหม่นะครับ ในเรื่องของการเรียนในเรื่องของการตัดสินผลการเรียนนั้นเนี่ยตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพนะครับแบ่ง ระดับเกรดออกมาเป็นทั้งหมดแปดระดับนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่ เกรดสี่นะครับไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับเป็น สามจุดห้า นะครับแล้วก็ สาม สองจุดห้า สอง หนึ่งจุดห้า และหนึ่งนะครับแล้วก็ศูนย์ทีนี้นักเรียนจะได้ค่าระดับคะแนนเท่าไหร่นั้นก็ขึ้นอยู่กับผลคะแนนที่นักเรียนได้ลงมือทำในแต่ละวันนะครับ ถ้านักเรียนได้คะแนนนะครับตั้งแต่ แปดสิบขึ้นไปนะครับถึงร้อยเนี่ยนักเรียนก็จะได้รับเกรดสี่นะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะลำดับขั้นลงมาตามคู่มือที่วิทยาลัยได้มอบให้กับผู้ปกครองนะครับท่านสามารถที่จะเปิดเอกสารเพื่อดูรายละเอียดในเรื่องของค่าระดับคะแนนได้นะครับ ก็จะมีอยู่ เกรดบางตัวนะครับซึ่งไม่สามารถออกเป็นตัวเลขได้ ก็จะมีอยู่สองอันนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะมีสองอย่างก็คืออันที่หนึ่งก็คือ เวลาเรียนนักเรียนไม่พอตามหลักสูตรนะครับซึ่งหลักสูตรกำหนดว่านักเรียนจะมีสิทธิสอบได้ก็ต่อเมื่อนักเรียนมีการเข้าเรียนไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาเรียนทั้งหมด แต่ถ้านักเรียนเข้าเรียนไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาเรียนทั้งหมดเนี่ยวิทยาลัยหรืออาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์ประจำชั้นอาจารย์ประจำวิชาเนี่ยก็จะตัดสินผลการเรียนให้นักเรียนเป็นตัวอักษรก็คือขอจุดรอจุดนั่นหมายความว่านักเรียนไม่มีสิทธิสอบในรายวิชานั้นเนื่องจากว่าเวลาเรียนไม่พอ นักเรียนจะต้องลงทะเบียนเรียนใหม่ในรายวิชานั้นนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง ก็คือตัวมจุดสจุด นะครับตัวอักษรอันนี้ถ้าท่านผู้ปกครองเห็นในรายงานผลการเรียนก็แสดงว่า มีบางหน่วยการเรียนของนักเรียนในรายวิชานั้น ยังไม่ผ่านนะครับหรือคะแนนยังรวมไม่ได้นะครับอาจารย์รวมคะแนนไม่ให้ไม่ได้ก็จะออกผลการเรียนเป็นมจุดสจุดนั่นหมายความว่าผลการเรียนยังไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นวิทยาลัยก็ให้โอกาสนักเรียนในการแก้ผลการเรียนที่ไม่สมบูรณ์นะครับโดยนักเรียนจะต้องไปติดต่ออาจารย์ประจำวิชานะครับแล้วก็ดำเนินการแก้ไขผลการเรียนที่เป็นตัวอักษรนั้นนะครับตามสิ่งที่อาจารย์ประจำวิชามอบหมายหรือจะเป็นการสอบใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ในสิ่งที่นักเรียนยังขาดอยู่นะครับแล้วหลังจากนั้นอาจารย์ประจำวิชาก็จะประเมินผลการเรียนให้ใหม่ตามคะแนนรวมที่นักเรียนได้นะครับถ้าหากนักเรียนแก้ผลการเรียนมศแล้วปรากฏว่านักเรียนได้เกรดศูนย์นั่นหมายความว่านักเรียนไม่ผ่านการเรียนรายวิชานี้เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องลงทะเบียนเรียนใหม่ในรายวิชานี้เช่นเดียวกัน สำหรับการลงทะเบียนเรียนใหม่นะครับหรือเรียกว่าเรียนซ่อมเสริมเนี่ยวิทยาลัยจะประกาศให้นักเรียนทราบผ่านตามบอร์ดประชาสัมพันธ์ของวิทยาลัย แล้วก็ผ่านอาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อแจ้งไปยังผู้ปกครองทุกท่านให้รับทราบว่ามีการกำหนดลงทะเบียนเรียนซ่อมเสริมในวันใด ต้องขออนุญาตท่านผู้ปกครองนะครับว่าเมื่อได้รับทราบประกาศต่างๆของวิทยาลัยแล้วขอให้ผู้ปกครองดำเนินการตามกำหนดเวลา นะครับเนื่องจากว่า ถ้าหากท่านผู้ปกครองดำเนินการล่าช้ากว่ากำหนดเวลาเนี่ยก็จะส่งผลเสียกับตัวนักเรียนเองยกตัวอย่างเช่นกำหนดว่าจะต้องทำการลงทะเบียนเรียนใหม่ในวันที่หนึ่งแต่ปรากฏว่าท่านผู้ปกครองไม่ทราบหรือว่าท่านผู้ปกครองมีธุระต่างๆแล้วไม่ได้พานักเรียนมาดำเนินการ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเกิดผลเสียนักเรียนจะต้องรอในรอบถัดไปในการเปิดเรียนซ่อมเสริมนะครับซึ่งทำให้นักเรียนเสียโอกาส เพราะฉะนั้นขออนุญาตท่านผู้ปกครองได้ติดตามตรวจสอบสอบถามข้อมูลต่างๆกับอาจารย์ที่ปรึกษาตลอดระยะเวลาหรือถ้าไม่เป็นการรบกวนมากนั้นนักนะครับก็ขอให้ท่านผู้ปกครองได้มีการประสานได้มีการพูดคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาในแต่ละวันนะครับทั้งนี้เพื่อให้เกิดผลดีกับตัวนักเรียนเองนะครับและเกิดผลดีกับท่านผู้ปกครองในการติดตามตรวจสอบในเรื่องการเรียนของนักเรียนของท่านนะครับ ในอันดับต่อไปนะครับก็จะขออนุญาตนำเรียนในเรื่องของการแต่งกาย นะครับเรื่องระเบียบวินัยของวิทยาลัย วันที่ท่านมาสมัครนะครับวันที่ท่านนำนักเรียนมาสมัครเรียนทางวิทยาลัยได้แจ้งไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็ให้ท่านได้อ่านเอกสารนะครับในเรื่องของระเบียบต่างๆในเรื่องของการแต่งกายในเรื่องของระเบียบทรงผมต่างๆเพราะฉะนั้นขอให้ท่านผู้ปกครองได้กวดขันนักเรียนทุกๆวันนะครับก่อนออกจากบ้าน ให้นักเรียนสำรวจเครื่องแต่งกายให้สำรวจตนเองก่อนว่าได้ปฏิบัติตามกฎระเบียบของวิทยาลัยโดยเคร่งครัดหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าหากนักเรียนแต่งกายผิดระเบียบหรือตัดทรงผมผิดระเบียบของวิทยาลัยแล้วมาสู่วิทยาลัยเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะมาเจออาจารย์ที่เขายืนตรวจเครื่องแต่งกายอยู่หน้าทางเข้าของวิทยาลัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางฝ่ายวินัยฝ่ายปกครองของวิทยาลัยเนี่ยอาจจะไม่อนุญาตให้กับนักเรียนท่านนั้นนะครับในการเข้าสู่วิทยาลัยเนื่องจากว่าขาดระเบียบวินัยนะครับเหตุที่วิทยาลัยต้องทำเช่นนี้ก็เพราะว่านอกเหนือจากการให้ความรู้ในเชิงวิชาการแล้วเนี่ยวิทยาลัยมี ความตระหนักในเรื่องของความรับผิดชอบของนักเรียน การรู้จักหน้าที่อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเมื่อนักเรียนได้สำเร็จการศึกษาไปแล้วเพื่อไปสู่สังคมเพื่อไปสู่ในชีวิตจริงว่า นอกเหนือจากการเรียนนอกเหนือจากเรียนให้เก่งแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องมีติดตัวไปก็คือในเรื่องของความรับผิดชอบตรงต่อเวลารู้จักหน้าที่นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ เป็นผู้ที่มีน้ำใจเป็นผู้ที่มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเพื่อนมนุษย์นั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้วิทยาลัยจะมีการเสริมในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมตลอดระยะเวลาของการเรียนการสอนนะครับก็หวังว่านักเรียนที่รักทุกคนบุตรหลานของท่านนะครับที่เข้าสู่ในวิทยาลัยแห่งนี้จะได้รับสิ่งต่างๆไป ตาม ที่ท่านปรารถนาตามที่ท่านประสงค์นะครับที่จะให้ที่จะเห็นบุตรหลานของท่านเนี่ยมีความรู้มีคุณธรรม มีจริยธรรมมีระเบียบวินัยและเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อตนเองต่อหน้าที่และก็ต่อสังคมนะครับ ในส่วนของวิทยาลัยนั้นก็จะพยายามอย่างเต็มความสามารถนะครับในเรื่องของการที่จะจัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆเพื่อให้นักเรียนได้สิ่งต่างๆที่ดี เพื่อให้เกิด อนาคตที่ดีในวันข้างหน้านะครับ ในวิทยาลัยนะครับก็จะมีงานบริการต่างๆนะครับให้กับนักเรียนของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นการบริการในเรื่องของการใช้ห้องสมุดบริการอินเทอร์เน็ตหรือว่าในเรื่องของการบริการ สวัสดิการต่างๆค่ารักษาพยาบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับวิทยาลัยได้จัดเตรียมความพร้อม ไว้พร้อมแล้วสำหรับที่จะรับนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับหากท่านผู้ปกครองประสบปัญหา ในเรื่องของการเงินนะครับวิทยาลัยก็มี เงินกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับให้กับท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับท่านสามารถที่จะติดต่อได้ที่ฝ่ายงานแนะแนวของวิทยาลัยนะครับเพื่อที่จะยื่นเรื่องของเงินกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับซึ่งการกู้ยืมเพื่อเงินการการกู้ยืมเงินกองทุนเพื่อการศึกษานี้เนี่ย จบการศึกษาแล้วยังไม่ต้องใช้คืนรัฐนะครับจะมีระยะเวลาปลอดหนี้สองปี เพราะฉะนั้นหลังจากสองปีไปแล้วค่อยๆทยอยคืนได้นะครับสำหรับท่านผู้ปกครองที่อาจจะประสบปัญหาในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเรียนก็ไม่ต้องวิตกกังวล นะครับ ส่วนในเรื่องของ การปฏิบัติงานนะครับตามหลักสูตรนี้เนี่ย หลักสูตรกำหนดนะครับซึ่ง วิทยาลัยไม่ได้กำหนดเองนะครับเพราะว่าหลักสูตรกำหนดให้นักเรียนจะต้องฝึกงานในสถานประกอบการเนี่ยอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยเนี่ยสามร้อยยี่สิบชั่วโมง ซึ่งรายวิชาฝึกงานนี้เนี่ยเป็นรายวิชาที่มีหน่วยกิตมากที่สุดในหลักสูตร แล้วก็นักเรียนไม่ต้องเรียนในชั้นเรียน นักเรียนจะไปฝึกในสถานประกอบการเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านผู้ปกครองสิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมการก็คือ เตรียมหาสถานประกอบการให้กับนักเรียนเพื่อเข้าสู่กระบวนการฝึกงาน ถ้าหากนักเรียนท่านใด ไม่มีสถานที่ฝึกงานก็สามารถติดต่อกับวิทยาลัยได้ โดยวิทยาลัยได้เตรียมคณาจารย์ในเรื่องของการดูแลการฝึกงานของนักเรียนของท่าน นะครับเพื่อสอบถามว่าจะไปฝึกที่ใดได้บ้างนะครับอันนี้ท่านผู้ปกครองไม่ต้องเป็นห่วงแต่ขอให้อันดับแรกให้ท่านหาในสิ่งที่นักเรียนอยากจะไปฝึกว่าจะไปฝึกที่ไหนหรือท่านรู้จักคุ้นเคยกับสถานประกอบการใดก็สามารถที่จะให้นักเรียนไปฝึกที่นั่นได้ โดยมีข้อแม้ว่า นักเรียนจะต้องไปฝึกให้ตรงกับรายวิชาตรงกับสาขาวิชาที่นักเรียนเลือกเรียน นะครับตัวอย่างเช่นนักเรียนที่จบสาขาวิชาช่างยนต์ก็ควรจะไปฝึกเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์นะครับไม่ใช่ไปฝึกเรื่องไม่ใช่ไปฝึกเรื่องอื่นนะเช่นช่างยนต์จะไปฝึกเรื่องเอกสารจะไปฝึกเรื่องอะไรต่างๆอย่างนั้นไม่ได้นะครับซึ่งในหลักสูตรกำหนดเอาไว้นะครับว่าต้องฝึกให้ตรงกับสาขาวิชาที่ตนเองศึกษาอยู่นะครับ ซึ่ง ในเรื่องนี้เนี่ยจากที่ผ่านๆมาหลายๆปีการศึกษาเนี่ยก็ยังไม่พบปัญหาเท่าใดในเรื่องของการฝึกงาน ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากตัวนักเรียนเองนะครับซึ่งอาจจะไม่อดทนในเรื่องของการทำงานเพราะว่ายังไม่คุ้นเคยเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนักเรียนก็มีแต่อยู่ในห้องเรียนอยู่ในสถาบันการศึกษา นะครับพอไปเจอสังคมภายนอกซึ่งมันมีหลายๆเรื่องที่นักเรียนจะต้องปฏิบัติตนจะต้องมีการปรับตนเองให้เข้ากับสังคมอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่นักเรียนอาจจะดูลำบากนะครับอันนี้คือในส่วนของนักเรียนที่ ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการฝึกงานนะครับสรุปนะครับว่านักเรียนจะสำเร็จการศึกษาได้หนึ่งจะต้องเรียนให้ครบทุกรายวิชาและผ่านทุกรายวิชาคำว่าผ่านทุกรายวิชาก็คือต้องไม่มีเกรดศูนย์เลยนะครับอันที่สองนักเรียนจะต้องเข้าร่วมกิจกรรมตามที่สถานศึกษากำหนดให้ครบทุกกิจกรรม นะครับไม่ว่าจะเป็นเข้าแถวเคารพธงชาติไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมกีฬาสีหรือกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่วิทยาลัยกำหนดนะครับอันที่สามนะครับนักเรียนจะต้องสอบให้ผ่านมาตรฐานวิชาชีพของกระทรวงศึกษาธิการนะครับซึ่งทั้งสามส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญ นะครับในการสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรปวชสามปี นะครับ เมื่อนักเรียนสำเร็จการศึกษาแล้ว วิทยาลัยจะออกใบ รบนะครับใบใบทรานสคริปต์เนี่ยใบรบให้กับนักเรียนเพื่อไปสมัครเรียนตามวิทยาลัยต่างๆตามสถาบันการศึกษาต่างๆตามที่นักเรียนประสงค์ที่จะไปศึกษา นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับ วิทยาลัยยังมีมหาวิทยาลัยในเครือก็คือมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับที่ยัง สามารถที่จะรองรับนักเรียนอาชีวศึกษาเพื่อไปต่อคณะวิศวกรรมศาสตร์ต่อคณะนิเทศศาสตร์ต่อคณะต่างๆของมหาวิทยาลัยได้ โดยมหาวิทยาลัยมีทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยแห่งนี้นะครับเมื่อปีการศึกษาที่ผ่านมาก็มีนักเรียนหลายคนนะครับได้รับทุนการศึกษาไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับในคณะวิศวกรรมศาสตร์บ้างในคณะอะไรต่างๆของมหาวิทยาลัยบ้างนะครับอันนี้เนี่ยก็ขอให้ผู้ปกครองได้ ถ้ามีความประสงค์นะครับมีความประสงค์ที่จะขอรับทุนอันดับแรกเลยท่านผู้ปกครองต้องกำชับกำกับติดตามนักเรียนให้มีผลการเรียนอยู่ในเกณฑ์ที่ที่ดีนะครับ นักเรียนถึงจะได้รับทุนการศึกษาเพื่อศึกษาต่อนะครับ เมื่อ นักเรียนสำเร็จการศึกษานอกจากทุนของมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตแล้ว นักเรียนก็สามารถที่จะขอโควต้านักเรียนเรียนดีกับสถาบันอุดมศึกษาต่างๆไม่ว่าจะเป็นสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลหรือสถาบันการศึกษาใดก็ตามนะครับให้ติดต่อสอบถามนะครับโดยนักเรียนเองเนี่ยจะต้องมาติดต่อสอบถามกับอาจารย์ที่ดูแลในเรื่องของการศึกษาต่อนะครับซึ่งวันเปิดภาคเรียน ทางวิทยาลัยจะได้แจ้งให้นักเรียนได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งว่าจะต้องติดต่อกับท่านใดนะครับอันนี้ก็ฝากนำเรียนท่านผู้ปกครองว่าวิทยาลัยไม่ได้แค่ทำการเรียนการสอนให้นักเรียนในห้องเรียนอย่างเดียววิทยาลัยยังได้ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนได้ไปศึกษาต่อนะครับมีการติดตามประเมินผล ต่างๆให้กับนักเรียนนะครับส่งนักเรียนให้ถึงฝั่งนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ท่านผู้ปกครองได้มั่นใจในเรื่องของการดูแลของวิทยาลัยแห่งนี้ได้นะครับ ในส่วนของเรื่องของ การมาเรียนนะครับการมาเรียนปัญหาที่พบก็คือว่า นักเรียนส่วนใหญ่เมื่อมาเรียนเมื่อเข้าสู่โรงเรียนแล้วเมื่อเข้าสู่วิทยาลัยแล้วเนี่ย วิทยาลัยจะจัดให้นักเรียนได้พักเบรกนะครับตอนช่วงพักเบรกเนี่ยตอน สิบนาฬิกา หลังจากนั้นให้พักเบรกสิบนาทีเนี่ยพอถึงเวลาสิบนาทีแล้วนี่มีนักเรียนบางส่วนนะครับที่ไม่ยอมเข้าชั้นเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ที่ปรึกษา ท่านอาจจะปรึกษากับท่านผู้ปกครองและโทรไปปรึกษาหรือไลน์ไปที่กลุ่มนะครับแจ้งท่านผู้ปกครองให้ทราบว่านักเรียนเนี่ยยังไม่เข้าชั้นเรียนเมื่อท่านผู้ปกครองได้รับทราบการแจ้งในไลน์แล้วขอให้ท่านผู้ปกครองได้ประสานงานกับนักเรียนด้วยนะครับว่าให้เข้าชั้นเรียนเพื่อประโยชน์กับตัวนักเรียนเองนะครับ อันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ สิ่งที่วิทยาลัยอยากจะ เตือนนะครับอยากจะย้ำเตือนอยากจะขอความร่วมมือกับท่านผู้ปกครองก็คือว่า ให้ท่านผู้ปกครองได้เข้าใจตามนี้นะครับว่า หากนักเรียนคนใด ที่ไปแจ้งผู้ปกครองว่าวิทยาลัยขอเก็บค่าอันนู้นค่าอันนี้อะไรเพิ่มเติมต่างๆเนี่ย วิทยาลัยไม่ได้มี การเก็บอะไรเพิ่มเติมนะครับนอกจากค่า ค่าลงทะเบียนศึกษาเล่าเรียนนะครับหากวิทยาลัยจะมีการเก็บค่าบำรุงอะไรเพิ่มเติมก็แล้วแต่ วิทยาลัยจะออกเป็นหนังสือเป็นสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ปกครองไม่เห็นหนังสือของวิทยาลัยถือไป แล้วบุตรหลานของท่านไปแอบอ้างว่าวิทยาลัยจะเก็บค่าอันนั้นค่าอันนี้เนี่ยขอให้เข้าใจเลยนะครับว่า นักเรียนคนนั้นกำลัง ประพฤติตนไม่เหมาะสม นะครับนักเรียนอาจจะไปโกหกท่านผู้ปกครองได้นะครับเพื่อเอาเงินมาใช้จ่ายในเรื่องอื่นๆซึ่งไม่เกี่ยวกับวิทยาลัยวิทยาลัยขอเรียนว่านะครับวิทยาลัยไม่มีนโยบายให้นักเรียนไปรับน้องนะครับ วิทยาลัย จะจัดในเรื่องของการศึกษาดูงานในการทัศนศึกษาในสาขาวิชาที่นักเรียนได้ศึกษาเล่าเรียน ยกตัวอย่างเช่นนะครับสาขาวิชาช่างยนต์เนี่ยก็จะต้องไปดูงานในเรื่องของการประกอบรถยนต์นะครับในเรื่องของการติดตั้งประกอบในส่วนต่างๆที่อยู่ภายในรถยนต์นะครับหรือสาขาไฟฟ้ากำลังก็จะไปดูในเรื่องของการผลิตกระแสไฟฟ้าตามโรงงานที่ผลิตไฟฟ้าผลิตไฟฟ้านะครับในการไฟฟ้าต่างๆนะครับส่วนสาขาอิเล็กทรอนิกส์ก็จะไปดูในเรื่องของการสื่อสารผ่านดาวเทียมนะครับต่างๆคือทุกอย่างเลยที่นักเรียนจะวิทยาลัยจะจัดให้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของกระบวนการเรียนการสอนทั้งสิ้นนะครับไม่มีนอกเหนือจากนั้นนะครับ ในส่วนของการ เรียนเมื่อนักเรียนเรียนถึงปวชปีที่สามแล้วเนี่ยในหลักสูตรจะมีอยู่หนึ่งรายวิชาเนี่ยนักเรียนจะต้องทำชิ้นงานนะครับเขาเรียกว่าโปรเจกต์เนี่ย นะครับนักเรียนจะต้องทำชิ้นงานในส่วนนี้เนี่ย ขอให้ท่านผู้ปกครองพึงระมัดระมัดระวังในเรื่องของการที่นักเรียนจะไปขอเงินนะครับเพื่อมาทำโปรเจกต์ ในเรื่องของเงินทำโปรเจกต์เนี่ย ส่วน ส่วนใหญ่แล้วนักเรียนจะไปโกหกนะครับแล้วก็เอาเงินมาแล้วก็ไปเที่ยวกันเนี่ยเพราะฉะนั้นหากท่านผู้ปกครองมีเรื่องสงสัยในเรื่องของการขอเงินของนักเรียน อย่าลืมนะครับว่า ให้มาสอบถามนะครับโทรสอบถามวิทยาลัยก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ในโอกาสนี้เนี่ยนะครับผมจะขอสรุป อีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของการเรียนการสอนของนักเรียนที่จะเข้าในปีการศึกษานี้นะครับ อันดับแรกเลยข้อหนึ่งนะครับที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องของการมาเรียนจะต้องมาเรียนให้ทันเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีและต้องเคารพธงชาติในเวลา แปดนาฬิกานะครับ แปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับจะต้องมาเคารพธงชาติ การเคารพธงชาติเป็นส่วนหนึ่งของในรายวิชากิจกรรมนะครับ ในรายวิชากิจกรรมเนี่ยส่วนใหญ่นักเรียนที่ไม่ผ่านเนี่ยจะไม่ยอมมาเคารพธงชาติจึงไม่ผ่านนะครับ เมื่อมาถึงวิทยาลัยแล้วนักเรียนจะต้องสแกนลายนิ้วมือนะครับ สแกนได้ไม่เกินเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือถ้ามาช้ากว่านั้นก็ยังสามารถสแกนได้แต่ว่านักเรียนจะต้องมารับบัตรสายนะครับบัตรอนุญาตเข้าชั้นเรียน นะครับแต่ว่านักเรียนก็ยังมีสิทธิ์เข้าชั้นเรียนอยู่เดิมอยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนเรื่องของการเรียนการตัดสินผลการเรียนนะครับหลักสูตรกำหนดการตัดสินผลการเรียนไว้แปดระดับนะครับก็คือ เกรดสี่เกรด สามจุดห้า สาม แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงศูนย์นะครับดูที่คู่มือได้นะครับ นักเรียนจะได้รับผลการเรียนที่ไม่เป็นตัวเลขเมื่อนักเรียนได้รับผลการเรียนเป็นตัวอักษรเช่นขอจุดรอจุดนั่นหมายความว่านักเรียนขาดเรียนมากนะครับไม่มีสิทธิ์เข้าสอบหรืออาจจะเป็นมจุดสจุดก็แล้วแต่นะครับอันนี้นักเรียนสามารถแก้ได้นะครับแก้ได้ นะครับเขาเรียกว่าผลการเรียนยังไม่สมบูรณ์ไม่สามารถประเมินผลการเรียนได้ก็ให้นักเรียนติดต่ออาจารย์ประจำวิชาในการแก้ผลการเรียน นอกเหนือจากนั้นนักเรียนต้องลงทะเบียนเรียนใหม่นะครับ เ เรื่องของการเลื่อนชั้นเรียน นะครับในปวชปีที่หนึ่งเมื่อเรียนถึงปวชปีที่หนึ่งภาคเรียนสุดท้ายแล้วเนี่ยนักเรียนจะต้องได้เกรดเฉลี่ยไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับถึงจะเลื่อนชั้นเรียนเป็นชั้นปวชปีที่สองได้ และเมื่อนักเรียนสอบปลายภาคชั้นปวชปีที่สองเสร็จแล้วผลการเรียนเฉลี่ยสี่ภาคเรียนก็คือตั้งแต่ปวชหนึ่งถึงปวชปีที่สองในรวมสี่ภาคเรียนต้องไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับและสุดท้ายนักเรียนจะสำเร็จการศึกษาได้นักเรียนจะต้องมีผลการเรียนเฉลี่ยไม่น้อยกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ และต้องผ่านทุกรายวิชา นะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วนักเรียนจะต้องเข้าร่วมกิจกรรมที่สถานศึกษากำหนดให้ครบทุกกิจกรรม และ นักเรียนจะต้องสอบผ่านมาตรฐานวิชาชีพ เป็นข้อสอบส่วนกลางจากสำนักมาตรฐานการอาชีวศึกษานะครับซึ่งวิทยาลัยจะกำหนดให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในโอกาสนี้นะครับต้องขอ ขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่ได้ ร่วมฟังการประถมนิเทศผ่านออนไลน์วันนี้นะครับต้องขออภัยท่านผู้ปกครองเป็นอย่างสูงนะครับเนื่องจากว่าเราไม่สามารถที่จะมาพบกับ วิทยาลัยได้นะครับท่านไม่สามารถจะเข้ามาพบกับวิทยาลัยได้ในวันที่วิทยาลัยกำหนดวิทยาลัยเองก็ไม่สามารถที่จะพบกับท่านผู้ปกครองได้เนื่องจากว่าสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยนะครับเพราะว่าเนื่องจากเกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิดตามที่ท่านทราบนะครับก็ ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ท่านได้เข้ามารับชมการปฐมนิเทศในวันนี้นะครับก็ขอ ให้ท่านผู้ปกครองได้มั่นใจ ในเรื่องของการดูแล ในเรื่องของการปลูกฝังจริยธรรมคุณธรรมกับบุตรหลานของท่านนะครับ รวมถึงเรื่องของความรู้เชิงวิชาการที่เราจะปฏิบัติหน้าที่ในฐานะของผู้ให้ความรู้อย่างเต็มที่เต็มความสามารถ ขอให้ท่านผู้ปกครองได้มั่นใจอีกสักครั้งหนึ่งนะครับก็ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับแล้วก็ในโอกาสต่อไปอาจจะเรียนเชิญท่านผู้ปกครองมาพบกับทางวิทยาลัย เมื่อโอกาสเอื้ออำนวยนะครับเมื่อสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดได้ พ้นไปจากประเทศไทยแล้วหรือว่าอาจจะลดน้อยถอยลงไปแล้วก็อาจจะเชิญท่านผู้ปกครองมาพบกับวิทยาลัยนะครับพบกับอาจารย์ที่ปรึกษาพบกับ ผู้ปกครองท่านอื่นๆเพื่อจะสร้างเครือข่ายผู้ปกครองด้วยกันนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ